โอเคนะก็มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งกับ What the fuck ครับ และแขกรับเชิญครับผม
Fuck the what ครับผม
โอ้ ยนะก็มีเพื่อนๆขอมาบอกให้รีวิวเกมอะไรนะ Happy
Happy Wheel Happy Wheel
อ่า Happy wheelz นะโอเค ก็เกมนี้ก็จะ
ล้อสุขสันต์
อ่า <laughs> สั้น
เรื่องสุขสันต์จริงเปล่าต้องต้องรอฮะ
โอเคนะก็ มาดูวันที่ตรงมุมซ้ายจะเป็นด่านนะแล้วตรงด้านขวาก็จะเป็น Play Now โอเค ก็จะเลือกด่าน เอาด่านแรกเลยดีกว่า นี่ผมก็ไม่เคยเล่นนะเพิ่งมาเข้ามาเล่นครั้งแรกก็เป็นยังไงก็มาดูนะฮะ โอเค Play Now
เงียบครับมาแล้วครับ
นะครับในส่วนตัวเกมตอนนี้ก็จะเป็นแบบโอ้โห เอ้ย เหี้ย อ่า เนี่ยขวัญใจผมเลยนะผมชอบพ่อลูกคู่นี้มากนะฮะก็ วิธีการเล่นก็คือ กด กดถอยหลังไอ้กด ลูกศรนะฮะใช้ลูกศรในการเล่นคือกดลูกศรลงล่างนะฮะเป็นถอยหลัง กดลูกศรไปด้านหน้าเอ้ยกดลูกศรขึ้นข้างบนไปด้านหน้านะฮะโอเค action กด control นะฮะ shift นะฮะ แล้วก็ Z นะฮะเอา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 อะไรมึงเนี่ย เอา เอา เดากันเฉยเลยนะพ่อลูกคู่นี้ มาขี่หลังพ่อลูกไปเลยลูก เดี๋ยวพ่อตามไป มาแล้วลูก สตาร์ทเลเวลนะ เกิดปัญหานิดหน่อยนะ โอเค อ้าวเอาอีกแล้วมึง เอ้ยพ่อจะลุกเนี่ยอะไรเนี่ย เอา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  sit up พ่อบอก พ่อขอ sit up ออกกำลังกายแป๊บนึงนะ เออ เออเออ เออลูกลูกเชียร์ ลูกก็เชียร์นะ โอ้ ติดโอเค โอเคดีๆแล้วนะครับ พอลูกคนนี้ก็ขวัญใจผมมากเลยนะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะ ไป อ๋อ ไปนะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โหโอ้โหชิบหายแล้ว โอเค นะ โอ้นะเป็นเกมที่ สร้างสรรค์มากเลยนะก็ สีสันสวยงามนะ เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไป โอเคนะ พ่อพ่อหนูอยากกินนมอ่ะไม่ต้องห่วงลูกเดี๋ยวพ่อพาไปหาแม่เองไปเลยลูก ไปแล้ว ชิบหายละจะรอดไหมเนี่ย เอาละเราทำการ เล็ง speed นะตอนนี้ เล็ง speed แล้ว ผ่านไหมโอ้ผ่านแล้วนะ พ่อบอกเอ๊ะ ชิบหาย โอ้โห โอ้นะ ชิบหายเลยนะเอาไว้เอาไว้ เกมที่แจ่มมากเลยนะ สร้างสรรค์มากเลยนะไปครับ ไปแล้วตอนนี้ต้อง speed นะ อ่าผ่านมาได้นะไปต่อครับ พ่อดูดิหนูหิวนมอ่ะใจเย็นลูกพ่อกำลังปั่นอยู่ไปแล้วครับโอ้โห โอ้โห โอ้ยหาย ตานี้รอบสุดท้ายแล้วถ้าไม่ผ่านเนี่ย เปลี่ยนด่านแล้วนะ ไปเลย พ่อเมื่อไหร่ผมจะได้กินนมเนี่ยหุบปากไปก่อนเลยไอ้สัตว์ กูพยายามอยู่เย็ดเก้เย็ดเก้ เอานะ เซอร์ไวเวอร์ครับ ชิบหาย เรียบร้อยนะ ถึงกับไส้พันเลยนะ โอเคนะก็ จากด่านที่ผ่านไปเมื่อกี้ครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ Park นะเรามาเจอกับด่านนี้นี่ว่า คัมบินนะคอมบินคอมอะไรวะเออช่างมันเถอะตกอังกฤษโอเคยาวมาเลยนะ ไปเลยลุง สิ่งแท็กเตอร์นะ ไปแล้วเอ้ยฟังกูเลยวะเออลุงบอกตีลังกาโชว์ทีนึง แขนหลุดข้างแล้วลุงบอก ลุงไหวลุง เออ เอาเช็ดเก้ โอ้ชนะด้วย ชนะไปนะกับด่านนี้นะ แบบทุลักทุเลนะโอเคเปลี่ยนด่านอื่นเลยแล้วกันนะถือว่าชนะละ โอเคนะ อ่ะมาดูที่ เอ่อ Happy Win เนี่ยตามชื่อเลย ยาวไปเลยนะ นั่นไงพ่อลูกนะพ่อลูกคนนี้นะ เจอกับขวัญใจผมอีกแล้ว Welcome to Happy Wheelz นะ มาเลย ยาวไปครับ อืม อืม กลัวไหมเนี่ย เอาติดนะ ลงนี่ใช่ไหม <laughs> ลูกบอกลูกไปไหวลูกไปเอง เย็ดเค ยังไงเนี่ย พ่อพ่อ พ่อลุกสิพ่อพ่อลุกสิพ่อพ่อ ชักจะไปใหญ่แล้วพ่อลูกคนนี้เนี่ย ไปแล้วอืมเดี๋ยวพ่อจะพาไปหาแม่เองไป อือ พร้อมยังลูก พร้อมแล้วครับพ่อไปเลยครับ โอ้โหรอแน่นอนครับรอบนี้โอ้โห แขนขาดหนึ่งข้าง พ่อยังไหวลูก หลุดไปแล้วนะครับ เห็นเคไปต่อครับ ยกหน้าโชว์ดิ ยกหน้าโชว์ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยยังไงเนี่ย เฮ้ยยังไงวะเนี่ย เออทำไมมันไม่ไป ไปเถอะ พ่อแล้วดิใจเย็นดิลูก เออ อะไรเงี้ย seven year old อะไรวะเนี่ย มีแก้วนะ ฝาลงแก้ว โอ้ victory แล้วเนี่ย โอ้ easy ไปว่ะด่านอื่นเลยดีกว่า เนี่ยโปเกมอน training นะ โอ้โหนะฮะ โคตรเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวรถเข็นติดเทอร์โบนะคนนี้อ่าสกูตเตอร์นะ นี่ขวัญใจผมเลย อันนี้อะไรวะเนี่ยป้า <laughs> คู่ภรรยานะนี่ลุงแท็กเตอร์นะนี่ใครวะ อ่ะเซนต้าอ๋อนี่ดีกว่าคาร์บอยนะ ไปเลยนะ อ่ะ คาร์บอยครับ ยี่ ไปเออเอาเอา เย็ดเค เอาเอาชิบหาย เอาแขนขาด โอ้โห ไม่ใช่แล้ว เละเลยนะ เจอเสยไปหนึ่งดอกนะโอเค ไม่ชนะเราไม่เลิกนะไปครับ โอ้โหโอ้ ขวางไว้ละ เจอเจอไฟฟ้าแสนโวลต์ไปนะโอเค restart level ใหม่เอาใหม่ฮะ ชีวิตไม่สิ้นเนี่ยต้องดิ้นกันไปโอ้โหแบบนี้ก็มีด้วยเอออืม โอเคฮะ ยี่ อ้าโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ถึงกับหมวกหลุดเลยนะไปไปแล้ว อืมอืม เออ แขนขาดเอา แขนขาดไปข้างนึงไปแล้ว เออ ไปดิ เออ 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 รักทุเลมากเลยนะ เอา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 ไปครับเอาเอา เอา ไปแล้วไปแล้ว อย่างเร็วอะอย่างเร็วอะเออ ยังรอดอยู่นะ โคตรอึดเลยนะคาวบอยคนนี้ อะไรวะ คืออะไรวะ Never Shield เรียบร้อย ไปต่อไม่ได้นะ เฮ้ยได้นะ ได้หาครับพี่น้อง คุณดูเว้ยลุงไม่ไหวแล้วเนี่ย ปล่อยลุงไปเถอะ ใจะเย็นลุงจะชนะแล้วโอ้ ไปต่อไปนะที่ด่านต่อไปเลยนะ เอาด่านอะไรดีอีกสักด่านหนึ่งนะ Hotel Speed Beach บอง The Office Cannon Town นี่น่าจะมันนะ ดูยักชื่อแล้วใช่เลยนะ มา อ่านะเจอกับวิศวกรหนุ่มไฟแรงนะ เอาไปดิ เอา อ๋อ เออต้องลงไปนะ <laughs> ไปแล้ว <laughs> อ๋อยิงเข้าไปในบ้านเนี่ยได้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  ไปเลย ผมอยู่ลุยมานานแล้วไปแล้วโอ้ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน ไม่ใช่ละ อีกทีนึงฮะเอาเอายังรอดนะ ยังรอดนะ ชีวิตไม่สิ้นนะต้องเรียนต่อไป <laughs> ดูขาดูขาอีกข้าง <laughs> ยังขยับได้อยู่นะยัดเข้ไปใหญ่แล้วมึงอะ มาเลยผมให้โอกาสคุณครั้งสุดท้ายนะ ไป โอ้ โอ้เฮ้ยรอดเฮ้ย เข้าไปดิ เดินเนี่ยเดิน action นะ action action อ่าตาดาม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  <laughs> ไปใหญ่ละ โอเคฮะค่อยๆลุกครับตาม step ตาม step ดีตัวครับอืม ดีตัวครับ ดีตัวครับดีตัวครับ ขึ้นนะขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นดิ นะฮะสะพานโค้งกันนะ โอเคครับจะมาลุ้นนะว่าวิศวกรคนนี้เขาจะลุกได้หรือเปล่าอ่าอ่ามาละ อ่า อ่าเอ้า <laughs> ยัดแค่โอ้โหตีลังกาได้ด้วยคนกายกรรมอ่ะเออ เออรอดอยู่ ไปต่อไป ต่อไปครับ ไป เย็ด <laughs> เข้าเต็มเต็มต้นคอเลยนะ <laughs> ดอกนี้ โอ้ เหนื่อยเลย โอเคครับก็เกมนี้ก็สนุกพอสมควรนะถ้าจะเล่นก็เดี๋ยวผมจะโพสต์ ไว้ข้างล่างวิดีโอเลยนะโอเคครับ ก็วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ